4 3 2 c r o ี s Behind Walk ฮ e อลเก็บมัมเอเติ้นเอาท่าก่อนครับสวีมาเดี๋ยวนี้ฟังครูจะเซอัพจะเซอัพมิวโบร็อกแบ็กจิกคอร์ดเบบี้มัทมัมโบช่าเตรียมตัวหลังคอร์ด b บ h i ไฮ วอล์กมีเก็บมัมมาร์คเอ็กสเต็เสเวมาร์ดบุนีชาเซอัพชาเซอัพฮิวมัมล็อกแบกคิดคอร์ตบี้บี้บี้โปช่เอาใหม่ขวาหน้าคอร์ตแบกไปเดินมีเก็บโบเอ็กเซป สวมาเดุนชาสเซอัพฮิวอัพฮิวโบร็อกแบ็กคิกคอร์ดบีรีเวิร์สมัมเช่าไเดินเก็บเอ็กซ์สเว่เดสวเซอัพอัพฮิว มัมร็อตคอร์สบีมาร์ตโปเช่เอาใหม่เดินเก็บมัมเอ็กซ์เซเวเด็บุลีชาสเตลล์อัพเจอัพวางมัมร็อตแบ็กหมุนกลับขึ้นคิกคอร์สเบบี มาปนเจเจชาอทั้งได้ไหมเร็วเร็วเอาท่าก่อนอย่าตื่นเต้นเอ็กซ์เสร็จครับใจเย็นใจเย็นเเวจึ๊กจึกดับุนีถ้ามีสวนไม่เป็นไรชาเซลั ase, ank, ume, อัพชาเซ่ลักอัพวางฮิวหมุนไปด้านหลังมัมโบล็อกแบ็กอ่านหลังให้ครูยกเข่าขิคอสแล้ววางเบบี้เบาๆย้ำไว้มัมโบช่ามาขวาหน้าคอหลังแล้วค่อยเดินขึ้น เล็บไฟไป,ไปเอ็กซสตปเซวีจุกจักจับเบิ้ลจาสตีล็อกอัพจาสตีอัพนิวโป้ร็อกแบ็กทิกคอร์ดเบบี้มาจิ้งม,มัมโบชๆๆ่าช่า